รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะ พบกันได้ทุกวันพุธนะคะ เวลา 14:30 น.ถึง 15 นาฬิกาค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมคะในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ ใกล้จะง่วงแล้วใช่ไหม ลองมารับชมกับหลากหลายเรื่องราววาไรตี้ที่เรานำมาฝากนะคะ รับรองว่าคุณผู้ชมจะเพลิดเพลินแล้วก็บันเทิงไปกับเราด้วยพร้อมกับสาระคัดสรรเน้นๆนะคะ ที่นำมาฝากกับคุณผู้ชม วันนี้มีเรื่องราวอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ซึ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพ ส่งผลให้มีเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรปีละหลายล้านตัน ซึ่งมีการกำจัดวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร โดยวิธีที่ง่ายสะดวกรวดเร็ว และประหยัดค่าใช้จ่าย ซึ่งเกษตรกรนิยมคือการเผา ถึงแม้วัสดุเหลือใช้เหล่านี้สามารถนำกลับมาผลิตเป็นปุ๋ยหมักได้ แต่เกษตรกรบางส่วน เห็นว่าการผลิตปุ๋ยหมัก หรือนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไปใช้ มีกระบวนการที่ยุ่งยากใช้เวลานานไม่สะดวกในการใช้ ส่งผลให้วัสดุเหลือใช้เหล่านี้ถูกกำจัดหรือปล่อยทิ้งทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชน
กรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคาม สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 5 ได้ร่วมสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการผลิตปุ๋ยหมักจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และวัสดุอินทรีย์อื่นๆในชุมชน ด้วยสารเร่งพอดอ เพื่อนำวัสดุเหล่านั้นกลับมาใช้ปรับปรุงบำรุงดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมี โดยในปัจจุบันเกษตรกรบ้านหนองยางได้รวมกลุ่มนำวัสดุในชุมชน มาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยกำจัดขยะอินทรีย์ในชุมชน
จุดเริ่มต้นของโครงการจุดตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นดินทรายแห้งแล้งไม่มีอะไรเลยนะก็เริ่มต้นคือมีการเอาตัวอย่างดินไปวิเคราะห์นะครับว่าดินมันเป็นยังไงต้องการอะไรขาดอะไรพอเรารู้ว่าดินตรงนี้มันต้องการอะไรโอเคเราก็มาทำร่วมกันทางสถานีพัฒนาที่ดินได้เข้าให้ความรู้เกษตรกรเช่นก็ทำปุ๋ยหมักน้ำหมักพอดสองต่างๆปลูกแฝกปอเทืองกากน้ำตาลพวกนี้นะครับเราจะสอนให้เขาใช้สิ่งที่มีอยู่รอบตัวมาทำการเกษตรได้นะครับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรู้จักนำวัสดุที่เหลือใช้จากการเกษตรต่างๆมาใช้เพื่อปรับปรุงบำรุงดินโดยเฉพาะเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นหลังจากที่เราได้มาดำเนินการตรงนี้แล้วนะครับเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไหมอันนี้ตอบได้ชัดเจน 100% เลยว่าดีขึ้นอย่างมากเลยครับจากที่เคยทำไร่ทำนาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าณวันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนำนวัตกรรมใหม่มาดำเนินการตอนนี้ก็มีหลากหลายอาชีพเห็นไหมครับตอนนี้มีการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักต่างๆลดต้นทุนลงแบบจากที่เคยลงทุนไร่ละพันเหลือ500แต่ขายได้พันอันนี้คือเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชัดเจนเลยนะครับว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ชีวิตเกษตรกรดีขึ้นครับ
นายบรรจงแสนยมูล หมอดินอาสาดีเด่น กรมพัฒนาที่ดิน คว้ารางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาการพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ประจำปี 2565 ถือเป็นแบบอย่างในการนำแนวทางที่ได้รับจากการฝึกอบรม สู่การปฏิบัติเพื่อการพัฒนาที่ดินของตนเอง โดยการอนุรักษ์ พัฒนา ดูแลดินและที่ดินทางการเกษตร และความสำเร็จที่โดดเด่นในการปรับปรุงบำรุงดิน แก้ไขปัญหาเรื่องดินทราย นอกจากนี้ยังสามารถนำความรู้ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการของกรมพัฒนาที่ดิน มาถ่ายทอดความรู้และเป็นแบบอย่างให้แก่เกษตรกรทั่วไป และชุมชนสร้างรายได้ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ที่ดินตรงนี้นะครับแต่ก่อนดินเสื่อมคุณภาพ ก็ดินเสื่อมคุณภาพเวลาที่เราจะปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงาม ผลผลิตก็ตกต่ำนะครับทำให้พี่น้องนะครับเกิดความทุกข์พอเรารู้ว่านะครับสภาพดินของเราแย่นะครับเราก็พยายามที่จะหาหน่วยงานเข้ามาช่วยสนับสนุน ทางเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต5นะครับท่านก็ลงพื้นที่มาให้คำแนะนำอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรในเรื่องของสภาพดินการปรับปรุงแก้ไข จากนั้นพออบรมเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ฝึกการฝึกทำน้ำหมักทำแบบไหนหอยเชอรี่อย่างเงี้ยที่มันมีอยู่ในพื้นที่เยอะๆแทนที่เราจะทิ้งไปใช่ไหมครับพอได้รับองค์ความรู้ปั๊บเจ้าหน้าที่มาสอนวิธีการนำมาใช้ประโยชน์ก็เกิดองค์ความรู้ จากนั้นในเรื่องของการปรับปรุงดินนะครับก็มีอย่างพืชสดนะครับการปลูกปอเทืองท่านก็สนับสนุนปอเทืองเข้ามาอย่างน้ำหมักเนี่ยท่านก็สนับสนุนพวกกากน้ำตาลสารเร่งพอดอแล้วก็ถังน้ำหมักให้กับกลุ่มพวกเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารับองค์ความรู้จากเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยเราต้องมีการรวมตัว เราต้องผลิตปุ๋ยใช้เอง คือเราพยายามมองหาวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับที่ไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มีอะไรมั่งไม้ไผ่เรามีสวนไผ่เรามีไม้ไผ่เพราะฉะนั้นไม้ไผ่แห้งตรงนี้เอามาเผาเป็นถ่านไบโอชาช่วยในการเก็บจุลินทรีย์ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับดิน อีกซีกหนึ่งของแม่น้ำชีคือมีอาชีพในเรื่องของการแกะหัวหอยไปขาย ก็ทิ้งเปลือกหอยไปครับทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม ก็นำเอาเปลือกหอยตรงนั้นนะครับมาตากให้แห้ง แล้วก็เข้าเครื่องบดเพื่อเป็นส่วนผสมของปุ๋ยในการเพิ่มธาตุแคลเซียมด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดกิจกรรมให้มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะผลิตตรงนี้ ระยะหลังคือพอรวมตัวขึ้นมาเสร็จเรามองเห็นโอกาสก็เลยทำเป็นเพื่อจำหน่ายด้วยภายในชุมชนของเราครับหลังจากที่เราทำตรงนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นได้ชัดมากเลยก็คือว่าต้นทุนในการผลิตขบวนการผลิตมันลดลง คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น เขามีรายรับเข้ามาเป็นรายรับรายวันนะครับทำให้เขามีเงินเก็บเหลือออม ก็ทำให้ชีวิตของเรานะครับมีความมั่นคง ยั่งยืน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
กรมพัฒนาที่ดินได้ยกระดับบ้านของเกษตรกรหมอดินอาสาดีเด่น นายบรรจงแสนยมูล เป็นต้นแบบของการพัฒนาที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ และได้จัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาที่ดิน เพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาดูงานสำหรับเกษตรกรและบุคคลทั่วไป เป็นการต่อยอดองค์ความรู้ด้านเกษตร ให้แก่เกษตรกรในชุมชนนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์และเห็นผลจริง
สถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคาม และกลุ่มวิชาสำนักพัฒนาที่ดินเขต 5 ได้มีส่วนร่วมสนับสนุนองค์ความรู้และสารเร่งพอดอส่งเสริมให้เกษตรกรนำวัสดุในชุมชนมาเพิ่มมูลค่า และสร้างการหมุนเวียนนำทรัพยากรที่มีอยู่แล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ตามแนวคิด Zero Waste เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาอย่างยั่งยืน
สำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เตรียมจัดงานใหญ่สมโภชพระอารามหลวงวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ครบ 338 ปีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 72 พรรษานำเสนอความงดงามของวัดคู่วังประวัติศาสตร์ล้ำค่าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์จัดแสดงแสงสีและวัฒนธรรมไทยตลาดย้อนยุคตลาดงานคราฟต์นิทรรศการและการนั่งสมาธิที่มีจำนวนคนเข้าร่วมมากที่สุดในโลกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บันทึกสถิติลงใน Guinness Book of World Record อีกด้วย
วัดมหาธาตุแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่มาก กระทรวงวัฒนธรรมจึงคิดต่อยอดซอฟต์แวร์ของวัดแห่งนี้มาเพิ่มคุณค่าส่งเสริมการศึกษาและก็การท่องเที่ยวต่อเนื่อง
สิ่งหนึ่งซึ่งจะตั้งใจไม่ให้ขาดแน่นอนก็คือการเผยแผ่พระธรรมทูตไปทั่วโลกประวัติบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์นะคะที่ก่อตั้งวัดอันนี้เนี่ยค่ะ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
กรมพัฒนาที่ดินได้ให้ความสำคัญกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งส่งผลต่อการปรับโครงสร้างดินและให้ธาตุอาหารที่จำเป็นแก่พืชประกอบกับทิศทางของการทำการเกษตรที่มุ่งเน้นความปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการใช้ประโยชน์ในการทำเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์
กรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการสนับสนุนองค์ความรู้ สนับสนุนปัจจัยการผลิตตั้งต้น และเป็นพี่เลี้ยงในการรวมกลุ่มกัน เพื่อจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ของชุมชนบ้านโนนสูง จังหวัดกาฬสินธุ์กระตุ้นให้เกษตรกรเห็นความสำคัญของการปรับปรุงบำรุงดิน และนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ลดต้นทุนปลูก เพิ่มรายได้ สามารถใช้ประโยชน์จากดินได้อย่างยั่งยืน ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ชุมชนบ้านโนนสูงก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2562 ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน 38 ราย เกษตรกรในชุมชนมีความตื่นตัวเรื่องการลดใช้สารเคมี มุ่งสู่เกษตรอินทรีย์ สถานีพัฒนาที่ดินกาฬสินธุ์จึงได้เข้ามาแนะนำให้เกษตรกรลดใช้สารเคมี เพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ เป็นการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร และเป็นต้นแบบของการจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อเกิดการรวมกลุ่มที่เข้มแข็ง
จุดเริ่มต้นของโครงการนี้เกิดขึ้นเนื่องจากชาวบ้านชุมชนโนนสูง มีความตั้งใจที่จะทำการเกษตรแบบอินทรีย์ทางสถานีพัฒนาที่ดินกาฬสินธุ์จึงได้เข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรใช้นวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดิน อย่างเช่น ปุ๋ยหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพ และปรับปรุงดินด้วยพืชปุ๋ยสดค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิต และสามารถที่จะนำวัสดุเหลือใช้ในพื้นที่การเกษตรนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็สูงสุดค่ะ ขั้นตอนการดำเนินการก็คือเราจะเข้ามาชี้แจงกับเกษตรกรว่าวิธีการของธนาคารเนี่ยจะเป็นอย่างไร ในส่วนของการดำเนินการเราจะให้เกษตรกรเป็นผู้ตกลงกันเอง ว่ากติกาในระบบกลุ่มเนี่ยจะเป็นแบบไหน เราก็จะเข้ามาเพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกรค่ะ มีการอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรในเรื่องของปุ๋ย แล้วก็มีการส่งเสริมปัจจัยการผลิตตั้งต้นให้กับกลุ่มเกษตรกรค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือ สามารถที่จะส่งเสริมเกษตรกรให้มีการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็ง แล้วก็สามารถลดต้นทุนการผลิตอาหารที่ปลอดภัยทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ส่งเสริมให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ในระยะเริ่มต้น ทางสถานีพัฒนาที่ดินจะสนับสนุนปัจจัยการผลิต เช่น สารเร่งพอดอ น้ำหมักชีวภาพ เมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดให้กับธนาคาร เพื่อให้เป็นต้นทุนในการดำเนินการ พร้อมกันนี้ก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกกลุ่ม ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ชุมชนโนนสูง มีการขับเคลื่อนธนาคารปุ๋ยอินทรีย์จำแนกออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ 1. ธนาคารน้ำหมักชีวภาพ 2. ธนาคารปุ๋ยหมัก 3. ธนาคารปุ๋ยพืชสด โดยจะมีการดำเนินร่วมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ และปุ๋ยหมัก โดยให้สมาชิกนำเอาวัสดุเหลือใช้ในการทำเกษตรในไร่นาและมูลสัตว์มาฝากที่ธนาคาร โดยธนาคารจะทำการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ให้เกษตรกรมาเบิกถอนตามอัตราที่ได้ทำการตกลงกันไว้ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ เมื่อวัสดุที่นำมาฝากของสมาชิกนั้นย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย สมาชิกก็สามารถเบิกปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพไปใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรของตัวเองได้ ในส่วนของปุ๋ยพืชสด สมาชิกมีการกู้เมล็ดพันธุ์ เพื่อนำไปหว่านในแปลงของตัวเอง หลังจากได้ผลผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ ก็นำเมล็ดพันธุ์มาชำระหนี้กับธนาคาร โดยคิดดอกเบี้ย10%ทำให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของธนาคาร มีเมล็ดพันธุ์เพื่อใช้ปรับปรุงบำรุงดิน พร้อมกับผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อขายคืนกรมพัฒนาที่ดิน สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่ง
เมื่อก่อนนี้พื้นที่ตรงนี้น่ะเป็นพื้นที่ดินเค็มนะคะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นลำบากมากค่ะทางพัฒนาที่ดินก็เข้ามาจัดอบรมให้ทางกลุ่มว่าทำยังไงเราจะปรับปรุงดินยังไงเพื่อลดการเค็มของพื้นที่แรกๆก็เข้ามาขุดคลองให้ขุดบ่อให้เพื่อให้มีน้ำใช้ในการทำนาพอกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาปรับปรุงเรื่องดินดีขึ้นแล้วก็เข้ามาแนะนำสมาชิกทำปุ๋ยระบบกลุ่มคือสมาชิกเราจะทำให้ได้มาตรฐานเดียวกันหมดแรกๆก็ยังไม่ได้ทำเป็นธนาคารปุ๋ยทางพัฒนาที่ดินก็มีวัตถุดิบเข้ามาก็เลยมาประชุมกันต่อเนื่องว่าทำยังไงการทำปุ๋ยของกลุ่มเรานี่มันจะเข้มแข็งก็เลย เอาเป็นธนาคารปุ๋ยไปเลย จัดเป็นธนาคารปุ๋ยเราก็จะให้สมาชิกเนี่ยเตรียมวัตถุดิบมารวมกันทำเสร็จแล้วก็ได้แบ่งกันแล้วก็เก็บไว้ที่ธนาคารอีกเราก็เลยมีธนาคารปุ๋ยอยู่ตรงนี้นะคะก็ขอขอบคุณพัฒนาที่ดินมากๆนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมดูแลเกษตรกรที่ทำให้เกษตรกรลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพื่อให้มีความเป็นอยู่แล้วก็รายได้ที่มั่นคงขึ้นค่ะ
กลุ่มเกษตรกรมีการผลิตและใช้ประโยชน์จากปุ๋ยอินทรีย์อย่างต่อเนื่อง ลดต้นทุนการผลิตด้านการปลูกพืช และเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ช่วยลดปริมาณขยะและวัสดุเหลือใช้ต่างๆ เกษตรกรมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เกิดการพัฒนาความเป็นมืออาชีพด้านการเกษตรในชุมชนอย่างยั่งยืน และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไป
การจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ในพื้นที่นอกจากจะเป็นการเพิ่มพื้นที่เกษตรและมีจำนวนเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์เพิ่มขึ้นแล้วยังเป็นการเพิ่มสัดส่วนตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์รวมทั้งยกระดับกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีพื้นบ้านเพิ่มขึ้นเพื่อให้มีอาหารปลอดภัยและได้มาตรฐานโดยมีเป้าหมายสุดท้ายคือคุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นมีความภูมิใจในอาชีพเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นและหนี้สินลดลงสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศชาติต่อไป
มีเงินเขาเรียกว่าน้องมีทองเขาเรียกว่าพี่ถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองไม่มีใครหมายปองดูดำดูดี ตอนมีเงินเพื่อนฝูงเต็มบ้านเดี๋ยวนี้อันตรธานง้อยเหงาเต็มทีเพื่อนกินนั้นมันหาง่ายแต่เพื่อนตายหาไม่ได้เลยนี่ขอร่ำรวยเหมือนก่อนอีกสักทีขอร่ำรวยเหมือนก่อนอีกสักทีชีวิตคงสุขีมีเพื่อนฝูงอยู่รอบกาย มีเงินเขาเรียกว่าน้องมีทองเขาเรียกว่าพี่ถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองไม่มีใครหมายปองดูดำดูดี เงินสะดุดอ้อยรักคุดจนได้สุดชอกช้ำใจคนรักหายเสียนี้ก่อนนี้รักกันมากมากไม่ให้ลำบากรักกันดีดีพอเงินหดลดสัมพันธ์ไมตรีพอเงินหดลดสัมพันธ์ไมตรีน้อยใจเต็มทีไปกับเศรษฐี เงินถัง มีเงินเขาเรียกว่าน้องมีทองเขาเรียกว่าพี่ถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองไม่มีใครหมายปองดูดำดูดี ยุคนี้เงินบาทมันลอยหัวใจเศร้าสร้อยทุกกันน้องพี่ให้พวกเราขยันมากๆจะได้ผลวิบากจากเศรษฐกิจไม่ดี ขอคนไทยร่วมใจสามัคคีขอคนไทยร่วมใจสามัคคีฝ่าวิกฤตวันนี้เพื่อลูกหลานสุขสบาย มีเงินเขาเรียกว่าน้องมีทองเขาเรียกว่าพี่ถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองไม่มีใครหมายปอง ดูดำดูดี
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
ช่วงตัวทำกิน สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
สวัสดีครับผมสมบัติฟาร์มเป็ดนครปฐมนะครับวันนี้ ผมมาถึงที่วัด โนนเยี่ยมแล้วนะครับจังหวัดบึงกาฬอำเภอเมืองนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมวัดแล้วก็พาไปรู้จักเจ้าวาดกับท่านนายกอีกนะครับ
โอ้ยจะทำบุญในวัด รถลาก็ไม่ค่อยจะมี ยายก็เดินไม่ค่อยจะไหว เฮ้ย ร้อนก็ร้อนเมื่อยเหลือเกินโอ้โห
ใจ
ว้ายโอ้กี่แป้นจะแตกนี่อะไรนักหนาเนี่ย พอทำอย่างนี้ยายตกใจเกิดยายช็อกไปว่าไงล่ะ
ยายช็อกก็ไม่ว่าไงหรอกแต่ตอนเนี้ยก่อนที่จะช็อกอะ
ทำไม
จะชวนยายไปทำบุญวันนี้บอสก็พาไปทำบุญกัน
เหรอ
พาไปที่เนี่ยจังหวัดบึงกาฬ
โอ้โหไปไกลซะด้วยยายจะไปไหวไหมเนี่ย
โอ้ยไหวยาย
ช้าจริงๆทุกครั้งทุกคราว
อ่ะมาแล้วบอล
อะไรไปเร็ว
ไปไหนอ่ะ
ไปวัด เนี่ยวัดนี่ไง
เฮ้ย วัดโนนวังเยี่ยม
พอพาไปเที่ยวหาหลวงพ่อกับท่านนายก
โอ้
วัดนี้คนเยอะมากแล้วอยู่ในป่าในดง
โอ้
คนมาไหนหนา
วัดน่าศรัทธานะวัดตามมันนอก
นั่นแหละไปวัดที่อื่นมันไอ้นี่มันวัดบ้านนอก
จ้างั้นบอสพาไปเลยนะยายเดินตาม
ไป เร็วไป
ไปเลยเราก็ไปกัน
ครับตอนนี้พวกเราก็มานั่งอยู่ที่วัด โนนวังเยี่ยมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับที่นายกนะครับ ท่านนายกนะครับ เดี๋ยวให้พวกเรามาเป็นสะพานบุญ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกับท่านนายกนะครับ ให้นายกเขาบอกว่าที่นี่ไงบ้างครับ ครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม นายบัวพันธ์วงจันทร์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกก่องนะครับอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาร่วม ในงานพุทธาภิเษก และงาน บวงสรวง นะครับในวันนี้ ครับวัดบ้านโนนวังเยี่ยม นะครับก็จะมีการจัด งาน นะครับ ฉลองอุโบสถนะครับขึ้นในวันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายน 2566 ภายในงาน นะครับก็จะมี มหรสพครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อ หาเงินนะครับหรือว่าหาทุนนะครับสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ นะครับให้กับวัดบ้านโนนบางเยี่ยมจึงขอเชิญชวนพี่น้องนะครับสาธุชนทั้งหลาย ที่ อยู่ ภายใน จังหวัดบึงกาฬหรือจังหวัดใกล้เคียงได้มาร่วมทำบุญเพื่อสร้างศาลาร่วมกัน สำเร็จให้ได้นะครับแล้วก็ พิธี บวงสรวงในวันนั้น นะครับก็จะมีพี่น้องประชาชน ได้มาร่วมทำบุญเหมือนกับวันนี้ที่เรามีการบวงสรวงกันอยู่นะครับจึงขอเชิญชวนพี่น้องมาดูมาชม นะครับหมอลำแล้วก็มวยนะครับสำหรับท่านใดที่จะมาร่วมทำบุญกฐินก็ในวันที่ 17 นะครับก็จะมีการตั้ง องค์กฐินนะครับแล้วก็จะทอดถวายในวันที่ 18 ตอนเช้า ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ตำบลใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงนะครับจังหวัดใกล้เคียงก็ทราบว่าในวันที่ 17 นะครับก็จะมี คณะกฐินนะครับเดินทางมาจากหลายจังหวัดนะครับ ซึ่งจะมาทอดถวายในวันที่ 18 โดยพร้อมเพรียงกันในวันเดียว นะครับ
ยายอยากมารู้ว่าถ้าใครจะมาบวชนั้นเตรียมอะไรมาบ้างจ๊ะ
อะไรยาย
เขาจะมาบวชเงี้ยแล้วเขาต้องเตรียมอะไรมาบ้างหรือเปล่า
กะทิอะกะทิ
ที่จะมาหาป้ากันเหรอ
เอาบวชใส่กะทิปะล่ะ
มันคนละบวชนะมันบวชชี แล้วอยากจะถามว่าตอนเนี้ย ศาลาหรือว่าพระอุโบสถตอนนี้สร้างไปถึงไหนแล้ว ที่ว่า
ครับก็ ตัวอาคารอุโบสถนั้นนะครับก็เสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วยังเหลือรั้วนะครับหรือว่ากำแพงล้อมรอบนะครับ แล้วก็ ศาลานะครับศาลาตอนนี้ ก็ เพิ่งจะเริ่มนะครับลงเสาเอกไว้แล้วนะครับ
ก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยม ผู้ที่ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลาย เนื่องจากทางวัดในวันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายน 2566 จะมีงานสวด พุทธาภิเษกฉลอง ผูกพัทธสีมาตัดหวายฝังลูกนิมิต ซึ่งพระอุโบสถก็ได้สร้างไปประมาณ 95% เหลือกำแพงแก้วที่ยังไม่เสร็จแต่ก็คงจะเสร็จใน ทันและในวันเวลาที่กำหนดนะก็ขอเล่าขอบอกข่าวบุญ นะกับทุกคนทุกท่านที่มีจิตศรัทธาไม่ว่าจะเป็นชาวบึงกาฬชาวจังหวัดใกล้เคียงหรือ แม้แต่คนพุทธในประเทศหรือนอกประเทศที่ได้รับชมในรายการนี้ นะก็ขอเรียนเจริญพรเดินทางมาร่วม ในงานบุญนะของวัดบ้านโนนวังเยี่ยมนะก็ขอฝากไว้ให้ศรัทธาญาติโยมเป็นข้อคิดสุโขปุญญัสสะอุจโยการสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้นะก็สุดท้ายท้ายสุดก็ต้องขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณกับทางรายการที่มาจัดทำและก็ผู้ที่ชมผู้ที่ติดตามในรายการของ ช่องนี้นะให้มีความสุขความเจริญนะคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา
ทุกคนทุกท่านก็ขอเจริญพร
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐมจำหน่ายเป็ดสดไก่สด และยังจำหน่ายหน้ากากหมู คอหมู ลิ้นหมู หางหมู หมูบดและยังมีรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ช่วงทัวร์ทำกิน เป็นรายการสำหรับคนทำกินทุกอาชีพทางททบ 5
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวาไรตี้ที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมหวังว่าคงจะถูกใจนะคะ ถ้าหากว่าสนุกแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย อย่าลืมติดตามชมกันได้นะคะ ทุกวันพุธเวลา 14:30 นถึง 15 นาฬิกาค่ะ พบกันได้เลยที่ร้อยเรื่องราววาไรตี้ทางททบ 5 วันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดตามกันได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ